สวัสดีครับ ช่อง Easy Teach Channel เช่นเคยนะครับผม หลังจากสมัคร Facebook เสร็จไปแล้ว วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของ Facebook ง่ายๆนะครับผม ก็เบื้องต้นเข้า Facebook เลยครับ แล้วไปตรงโปรไฟล์ของเรานะครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้ให้เลือกตรงนี้นะครับ เลือกตรงรูปกล้องนะครับผม แล้วก็อัปโหลดรูปภาพนะครับ ตัวนี้จะใช้ได้ทั้งรูปนิ่งหรือวิดีโอก็ได้นะครับ แต่ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้เป็นรูปภาพนิ่งนะครับ รูปก็เตรียมไว้แล้ว เอารูปในมีแค่นี้ รูปนี้ก็ได้นะครับนี่รูปเจ้าของเพจนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นขนาดของรูปภาพนะครับ ปรับตามใจชอบเลยนะครับ ผมก็จะเอาเล็กๆแบบนี้ แล้วก็พอใจแล้วก็กดบันทึกหรือเราจะตั้งคำอธิบายหรือพิมพ์คำอธิบายเกี่ยวกับรูปโปรไฟล์ของเราก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะบันทึกไปเลยครับ รอสักครู่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผมวิธีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ Facebook ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับวันนี้มาสอนคลิปวิดีโอง่ายๆนะครับ เผื่อใครบางคนยังไม่ทราบก็สามารถนำไปใช้ได้หรือนำไปทำตามได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ